เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับโปรนะครับผมนะหรือว่าโปรแกรมช่วยฟาร์มนั่นเองนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับผมนะมีแอดมินเนี่ยไปเจอโปรตัวนี้ด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะครับก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะไปเลยครับ Legendz Shop บริการเติมโรบัคแบบ ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass rate สิบ และยังรับกดผล game pass สูงถึง rate สิบสอง เช่น Blox Fruit King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน แถมยังรับเติม toy code เขาก็มี ถ้าใครสนใจสามารถคลิกดูได้ที่หน้าร้านหรือบริการเพจได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราไปเริ่มที่สุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมนะเป็นคอนเซปต์เดิมของช่องเรานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันก่อนเลยนะครับผมมาดูซิว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมนะฮะก็คุยกับเจ้าคนดำนะครับผมนะคนดำมีหนวดนั่นเองนะครับดูซิว่าจะได้อะไรนะครับผมโอมจงไม่เกลือนะครับผมไปครับไอ้ยะเฮ้ยผลบาเรียนะครับทุกคนคือไม่รู้ว่ามันเกลือหรือเปล่านะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนซิว่าผลบาเรียเนี่ยนะครับผมนะอยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับผมนะผลบาเรียก็รู้สึกว่าเหมือนว่าจะเกลือนิดหน่อยนะครับผมเกลือแล้วแหละนะก็คือแบบมันยังไม่มีตื่นด้วยนะครับผมนะใครอยากได้ก็มาเอาแล้วกันนะครับผมพี่จะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยรู้สึกว่าอากาศจะโคตรร้อนเลยนะครับผมนะคือตอนนี้ที่บ้านพี่เนี่ยนะครับผมอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด องศานะครับผมนะคือเกือบจะ สี่สิบ อยู่แล้วนะครับผมน้องๆแล้วที่บ้านของน้องๆเองนะครับผมนะมีอุณหภูมิอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาตนอกเรื่องอีกนิดนึงนะครับผมนะก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าปิงเนี่ยนะครับจะเยอะมากๆเลยนะครับผมนะใครเป็นบ้างนะครับผมนะปิงของพี่ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมอยู่ที่ประมาณเอ่อสองร้อยเจ็ดสิบ กว่านะครับผมบางทีก็ขึ้น สามร้อย บางทีก็ขึ้นแบบเป็นประมาณ ห้าร้อย หกร้อย เลยก็มีนะครับผมเป็นบางเซิร์ฟนะครับอันนี้ขนาดเซิร์ฟ วี พี่นะครับผมนะยังอยู่ที่ประมาณ สองร้อย กว่าๆนะครับส่วน skill ก็ประมาณแบบ delay ไปนิดนึงอ่ะเห็นไหมก็คือแบบใช้ skill แล้วนะกดใช้ปุ๊บเห็นไหมคือพี่กดใช้ไปแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันออกช้ามากเลยเนี่ยนะครับผมนะเห็นไหมฮะก็คือว่ามันมีความหน่วงความอะไรนะครับผมนะก็คือว่าการล่าค่าหัวของพี่ในตอนนี้เนี่ยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ล่าเท่าไหร่เลยนะครับผมนะล่าไม่ค่อยได้นะครับผมนะสำหรับใครนะครับผมนะที่เล่นแล้วมัน ping เนี่ยนะครับผมนะก็คอมเมนต์บอกพี่หน่อยละกันนะครับผมนะโอเคก็นอกเรื่องกันมาไกลนะครับผมนะเดี๋ยวเรากลับไปเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับผมนะเรื่องของวันนี้ก็คือมีอยู่ว่านะครับมีแอดมินเนี่ยนะครับผมหรือว่าลิปอินดาของเราเนี่ยนะครับผมนะไปเจอทางด้านของโปรแกรมช่วยฟาร์มนะครับผมหรือว่าโปรที่เราเรียกกันนั่นแหละนะครับผมนะเป็นโปรแกรมช่วยฟาร์มนะครับผมนะทั้งเวลนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมอันนี้พี่ไม่ค่อยเข้าใจละกันเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวเราตัดไปที่ทวิตกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าทวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะฮะโพสต์แรกโพสต์เมื่อ สิบแปด ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมโดยลิปอินดานั่นเองนะครับผมนะเป็นโพสต์เกี่ยวกับการ paint อะไรสักอย่างหรือว่าการวาดอะไรสักอย่างนั่นเองนะครับผมนะเป็นคำว่า Blox Fruit นั่นเองนะครับผมนะดูเผินๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับผมนะก็ขอผ่านละกันนะครับผมตรงนี้นะครับต่อมานะครับผมนะโพสต์นี้นะครับผมโพสต์เมื่อ ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่แล้วนะครับผมนะโดยลิปอินดาของเรานั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าจับเพื่อนคนนี้ใน โฟร์ เค นะครับผมนะชื่อของคนนี้ก็คือ ยูซอสนั่นเองนะครับผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับเขาบอกว่าทำการฟาร์มอัตโนมัตินะครับผมเกมที่คุณทำงานให้นะครับผมคุณเป็นพี่ชายตัวตลกนะครับผมนะหมายความว่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะไปกันเลยครับในวิดีโอนะครับผมนะก็เป็นการแบบเหมือนอยู่ในเซิร์ฟ V ด้วยนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวขอหยุดแป๊บนึงนะ ก็คือว่าลิฟอินดาเนี่ยนะครับผมเขาเป็นแอดมินใช่ไหมเขาก็มีสถานะเป็นแบบรูปค้อนนั่นเองนะครับผมนะส่วนคนนี้น่าจะเป็นเพื่อนหรือเปล่านะครับทำไมถึง add เพื่อนนะครับผมนะก็อาจจะเป็นการทดลองใช้โปรนะครับผมนะเพื่อทำการรับมือกับโปรอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเท่าที่รู้เนี่ยนะครับผมเขาไม่ใช่ผู้เล่นธรรมดาแน่นอนนะครับผมนะที่จะมาอยู่ในเซิร์ฟ V ของลิฟอินดาได้นะครับผมนะฮะโอเคผมก็ตามนี้แล้วกันนะครับผมนะสรุปก็คือแอดมินก็เจอโปรจริงนะครับผมนะแต่โปรที่พูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นโปรทดลองนะครับผมนะในการแก้ไขบั๊กต่างๆในการแก้ไขโปรต่างๆนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของลิฟอินดาละกันนะครับผมนะฮะแล้วก็สำหรับใครนะครับผมนะที่เจอโปรบ่อยๆเนี่ยนะครับผมนะคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะครับว่าโปรเยอะขนาดไหนนะครับใครที่เจอโปรบ่อยๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับผมนะฮะถ้าพูดถึงว่านะครับผมโปรประเภทนี้เนี่ยนะครับผมน่ากลัวไหมก็ไม่น่ากลัวเท่ากับโปรที่เขาไว้ล่าค่าหัวนะครับแต่ถ้าทีมงานเนี่ยนะครับผมนะเอาโปรออกไปได้เนี่ยนะครับผมเกมก็จะน่าเล่นมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะไม่มีใครเอาเปรียบใครนั่นเองนะครับเอาละครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะเป็นคลิปขำๆนะครับผมเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะฮะสำหรับใครที่ชอบข่าวสารใหม่ๆนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่ด้วยนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบาย